นี่ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กลาง ถ้ำกลางใครเข้ามาทีนี้มันต้องเป็นสายแข็งเพราะว่าที่นี้เป็นค่ายมวยของบัวขาวนะครับ ไม่มีอะไรมากก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ เสริมความสดชื่นเสริมความเย็นนี่ครับทีมงานของแอร์ไมเดียนะครับกำลังตัดติด เกาะฝาผนังเพื่อที่จะติดแอร์ไมเดียนะครับ รุ่นบัวขาววิชาเมฆคือ Mpro Easy you know เย็นเจี๊ยบ เติมแอร์ให้มันเย็น
แบบเรียบร้อย
ข้างในฝาผนังก็เป็นแอร์ไมเดียเรียบร้อยแล้วครับติด วันนี้เปิดใช้งานได้แน่นอน นี่เป็นห้องออฟฟิศพี่บัวขาวอยู่นี่นะครับ ใครมาเอาไว้ต้อนรับแขกนั่ง แอร์เป่าอู้สบาย ของแท้
ชีวิตง่ายสบายกว่าที่เคย